สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านที่มาออกรถที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชา ที่จะได้รับนั่นก็คือ การบริการก่อนการขายที่ดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ นอกจาก เค พี เรานะคะ จะมีการคัดสรรรถคุณภาพดีเกรด A มาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันแล้วนะคะ เรายังมีการล้างสปาทำความสะอาดแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวค่ะพ่นกันสนิมช่วงล่าง ภายในหัวเก๋งเราก็มีการอบโอโซนให้ด้วยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงไร้กังวลเลยทีเดียวค่ะ พอเสร็จขั้นตอนนี้ เราก็นำไปเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทุกรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเบรก และอื่นๆ และต่อมาก็ด้วยระบบเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าเกียร์คลัตช์และระบบการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบลม และการใช้งานอื่นๆ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสิ่งที่ เค พี เราเน้นย้ำถึงความปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือ เราเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่เลยนะคะ ไม่เท่านั้นเรายังมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ถึง สอง ลูกก่อนส่งมอบเลยค่ะ นอกจากความสะอาดที่ เค พี มอบให้อย่างภายในหัวเก๋งคันนี้แล้วนะคะ เรายังเน้นย้ำเรื่องของระบบแอร์ค่ะ เพราะประเทศไทยเป็นเมืองร้อนมากๆ ขับรถโดยไม่มีแอร์ไม่ได้เลยนะ คันนี้นะคะเรามีการ service เรื่องเกี่ยวกับแอร์ให้ไม่ว่าจะเป็นล้างตู้แอร์ เติมน้ำยาแอร์ และตรวจเช็คความเย็นให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานค่ะ และยังไม่พอเรายังมีการติดฟิล์มให้ใหม่ทุกคันเลยค่ะ และทุกๆคันนะคะ เค พี เรายังมีการติดตั้งวิทยุให้ทุกคันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเหงาฟังเพลงกันยาวๆเลยจ้า และก่อนส่งมอบนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย เค พี เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นผู้ตรวจสอบด้วยตัวเองเอง ก่อนส่งมอบทุกครั้งเราจึงให้ลูกค้าทุกท่านเข้ามาช่วยกันตรวจเช็ค ก่อนส่งมอบนะคะ อย่าลืมนะ นอกจากเราจะมีรับประกันก่อนการขายที่ดีเยี่ยมตามมาตรฐานของ เค พี เรานั้นนะคะ เรายังมีการรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ เรามีเครื่องกับเกียร์ให้ต่ออีก สามสิบ วัน หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยค่ะ แต่ก่อนที่ลูกค้าทุกท่านจะได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องลงทะเบียนก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าท่านใดไม่ได้ลงทะเบียน ลูกค้าจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษจาก เค พี รถบรรทุกศรีราชาไปนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะ และฝากกดติดตามพวกเราในช่องทางด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป มีอะไรเดี๋ยวเกดจะพาไปดูกันค่ะ